รถ SUV สภาพสวยเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda CR-V 2.4el VTEC Gear Auto ปี 2009 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ภายในแต่งมาเป็นเบาะหนังสีแดงปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ
จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ เบาะสีแดงสวยสุดๆ ทำหลังคาแดงมาด้วยนะคะ ครบชุดเลยค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ กว้างสุดๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้อีกต่างหากค่ะ เบาะสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ นั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะคันนี้ สภาพดีจริงๆค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092505050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ